สำหรับวันนี้ก็จะพาคนมาดูการเลี้ยงผึ้งในสวนป่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นป่าที่เราปลูกไว้นะครับ เป็นสวนป่าผสมผสานก็มีไม้หลายชนิดนะครับ ไม้แดง ไม้พะยูงครับ ไม้มะค่าโมง ไม้ตะเคียนทองครับเนี่ย เต็มเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ซื้อรังผึ้งเอามาไว้นะครับนี่ครับนี่คือรังผึ้ง ที่เราเอามาไว้สำหรับเลี้ยงผึ้งครับนี่ อันนี้ก็เป็นรังผึ้งของเรานะครับผึ้งก็เต็มเลยนะครับบินเข้าบินออก รังนี้ซื้อมาได้3 ปีแล้วนะครับเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ แต่ว่า ก็เริ่มจะผุแล้วนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ครับนี่อันนี้คือลักษณะของผึ้ง มันก็จะบินเข้าบินออกแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเปิดเพื่อเอาน้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าการเลี้ยงผึ้งก็เป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการสร้างรายได้จากสวนป่าของเรานะครับ ซึ่งผึ้งกับป่ามันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราปลูกป่าผึ้งมันก็จะมาอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเอาน้ำผึ้งครับมาเป็นรายได้ได้นะครับ หรือจะเอามากินในครอบครัวก็ได้นะครับ น้ำผึ้งแท้ขวดหนึ่งก็เป็นร้อยนะครับ เราก็สามารถเอามาทำกินเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ นี่ครับผึ้งของเราก็เต็มเลยครับนี่ ในการที่เราจะเลี้ยงผึ้งนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ ก็มีแค่2อย่างนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับ อันดับแรกก็คือกล่องหรือรังผึ้งครับรังให้ผึ้งอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นรังไม้ อันที่2นะครับ ก็คือขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งก็คือเอาไม้สำหรับ ทานะครับ ทาในกล่อง เพื่อให้มีกลิ่นหอมผึ้งก็จะได้มาอยู่นะครับ เอาขี้ผึ้งทาเสร็จแล้วก็เอาไฟลนนิดนึงเพื่อให้มันมีกลิ่นนะครับ ก็เอามาตั้งไว้ในสวนป่าของเราแบบนี้นะครับ ตั้งไว้ยังไงก็ได้ครับ ให้ ผึ้งสามารถบินเข้าบินออกได้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ขาตั้งตัวนี้ขาตั้งตัวนี้ก็จะเป็น ขาตั้งไม้หินอ่อนนะครับ แต่ว่าไม้หินอ่อนมันแตกก็เลยเอาขาไม้หินอ่อนมาทำเป็นขาตั้งกล่องผึ้งครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่จะใช้อะไรก็ได้ครับ ขอให้มัน ไม่อยู่ติดดินนะครับ ให้มันอยู่สูงๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็สามารถเลี้ยงผึ้งได้แล้วนะครับ แต่ผมก็เลี้ยงใน ครัวเรือนนะครับ ก็ไม่ได้ขายอะไรก็ไว้กินครับ ก็มีอยู่ประมาณ3รังนะครับ ก็ ใช้ได้ทั้ง3รังเลยนะครับ นี่ครับ ก็ซื้อมาวางไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ เป็นแนวทางสำหรับคนที่ ปลูกสวนป่านะครับ เราก็สามารถหารายได้ได้ครับ โดย การเลี้ยงผึ้งนี่นะครับ ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งอันนี้ก็พามาชมครับผึ้งเต็มเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดูด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้าของรังครับนี่มันผุแล้วนะครับ เพราะว่าใช้มา3 ปีแล้วนี่นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นตรงที่เข้าออกของผึ้งครับนี่ผึ้งก็บินเข้าบินออกนี้นะครับ นี่ ง่ายๆนะครับ การเลี้ยงผึ้งนะครับ ดังนั้น ถ้ารังไหนที่ผึ้งมาอยู่แล้ว มันก็จะมาประจำนะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่น แต่ว่าในช่วงแรกที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับ เป็นรังใหม่ๆ กลิ่นมันจะไม่ใช่กลิ่นผึ้งเนาะมันจะเป็นกลิ่นสีกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องหาขี้ผึ้งมาทาก่อนนะครับ ถ้าผึ้งมาอยู่แล้ว มันก็จะมาอยู่ตลอดของเราก็ นี่มีผึ้งตลอดเลยนะครับครั้งแรกก็ประมาณเกือบ 2-3 เดือนกว่าผึ้งจะมา แต่ว่าพอผึ้งมาแล้วมันก็จะมาอยู่ตลอดเลยครับ เราก็สามารถที่จะเอา น้ำผึ้งนะครับไปกินได้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะมีชุดในการใส่เอาน้ำผึ้งนะครับ เนื่องจากว่าอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยจะไม่ได้ถ่ายตอนที่เอาน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าก็เอาไม่ยากอะไรนะครับ ก็คือ เรามีชุดนะครับชุดในการใส่แล้วก็ สามารถเอาผึ้งได้ครับ ซึ่งชุดใส่เอาผึ้งก็มีขายตามเน็ตทั่วไปนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่ปลูก สวนป่านะครับ ก็สามารถเลี้ยงผึ้ง เป็นรายได้เสริม หรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในการสร้างได้จากสวนป่านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ